เอาล่ะครับก็ตามผลโหวตพอดีมีคนอยากดูกันเนาะกับเรื่องราวของหัวกะโหลกลอยได้ที่ลอยไปลอยมาในทุกๆที่ของ imperium หัวกะโหลกที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำและเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักของใครบางคนมั้ง กับสุดยอดผู้ช่วยหัวเดี่ยวสารพัดประโยชน์ servo-skull
But I am already saved.
ครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของ servo-skull กัน โดรนผู้ช่วยสุดสยองโคตร grimdark หัวที่สามารถแห่ตัวเองไปไหนก็ได้ หนึ่งในสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Warhammer โฟร์ตี้เค อีกอันหนึ่งเลย ใครจะไปคิดว่าการเอาหัวกะโหลกใส่เครื่องกลจนกลายเป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วย มันจะดูเข้ากับธีมโกธิก Sci-fi ของซีรีส์นี้ได้อย่างลงตัว แม้จะดูสยองนิดหน่อยก็ตาม มาดูกันว่าไอ้หัวกะโหลกลอยได้แถมมีอะไรล้ำๆติดอยู่นั้นมันคืออะไร แล้วหัวกะโหลกนั้นหัวกะโหลกจริงหรือปลอม พวกมันมีกันกี่แบบกี่รุ่น ก็เชิญไปรับชมกันได้เลย อ้อยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำด้วยเนี่ย ในฐานะมนุษย์ที่อยู่ใต้ร่มเงาของ imperium การมีชีวิตอยู่เพื่อได้รับใช้องค์จักรพรรดินั้น ถือเป็นเกียรติสูงสุด แต่สำหรับผู้ที่มีความภักดีแรงกล้า หน้าที่นี้จะคงอยู่ไปตลอดกาล แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากพวกเขาจากหน้าที่นี้ได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ servo-skull Servo-skull คือการผสมผสานหัวกะโหลกของมนุษย์เข้ากับเครื่องจักรกล ให้กลายเป็นหุ่นโดรนผู้ช่วยที่คอยรับใช้มนุษย์ โดยหัวกะโหลกที่นำมาใช้ในการสร้าง servo-skull นั้น คือหัวกะโหลกของเหล่ามนุษย์ผู้ที่มีความภักดีของ Adeptus Terra หรือไม่ก็จะเป็นสาวกของทางศาสนจักร แต่ในกรณีของ space marine ก็อาจจะใช้หัวกะโหลกของผู้ที่เข้ามาทดสอบเป็นนักรบหน้าใหม่ ซึ่งเกิดเสียชีวิตในระหว่างการคัดตัวหรือฝึกฝน หรือไม่ก็จะใช้หัวกะโหลกของข้ารับใช้ที่อยู่ภายใน chapter มาสร้างแทนก็ได้เช่นกัน ส่วนกรณีของ mechanicus นั้นก็จะใช้หัวกะโหลกของ Tech Adept ซึ่งคือ Tech Priest ที่มียศลำดับต่ำที่สุด เอามาใช้สร้างนั่นเอง การที่กะโหลกของผู้ใดก็ตามได้ถูกรับเลือกให้กลายเป็น servo-skull มันคือเกียรติยศสูงสุดในการรับใช้องค์จักรพรรดิหรือออมนิไซอาสำหรับ mechanicus มันเป็นสัญลักษณ์ที่จะสื่อว่าการรับใช้ของเขาผู้นั้นจะยังคงอยู่ แม้แต่ความตายก็ไม่อาจจะทำให้หน้าที่นี้ยุติลงได้ ในความเชื่อของ Imperial เขาเชื่อกันว่าผู้ที่ถูกรับเลือกให้กลายเป็น servo-skull วิญญาณของเขาผู้นั้นจะมาสิงสถิตอยู่ในหัวกะโหลกของตนเอง เพื่อให้ตนได้รับใช้องค์จักรพรรดิต่อไปในชีวิตหลังความตาย และผู้ที่เชื่อในเรื่องนี้ก็มักจะเชื่อกันว่า servo-skull สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ลี้ลับ ซึ่งมนุษย์นั้นไม่อาจสัมผัสถึงมันได้อีกด้วย ตัว servo-skull ประกอบไปด้วยเครื่องกลที่มีความซับซ้อนมากมาย จนทำให้มันกลายเป็นผู้ช่วยที่สามารถสั่งการได้ แต่จุดเด่นที่เหมือนกันทุกตัวก็คือ มันจะติดตั้งเครื่องกำเนิดสนามพลังต่อต้านแรงโน้มถ่วงเอาไว้ ทำให้มันสามารถลอยตัวอยู่ในอากาศได้อย่างอิสระ และมีแขนกลสำหรับใช้งาน ซึ่งจะมีจำนวนและรูปแบบที่แตกต่างกันตามรุ่น ในฐานะผู้ช่วย servo-skull สามารถช่วยเหลือได้มากมายหลายอย่าง ตั้งแต่จดบันทึกการสนทนา บันทึกภาพและเสียง เป็นคบเพลิงให้แสงสว่าง ส่งสาร สำรวจเส้นทาง ปฐมพยาบาล จนไปถึงเป็นอาวุธสงคราม นั่นทำให้ servo-skull มีมากมายหลากหลายรุ่นให้เลือกใช้งาน ตามความสามารถที่เหมาะสมกับหน้าที่นั้นๆ ในแง่ของประสิทธิภาพ ตัว servo-skull จะติดตั้ง cogitator ซึ่งเป็นระบบประมวลผลที่ทำให้มันสามารถรับคำสั่งผ่านอุปกรณ์ควบคุม หรือสั่งการด้วยเสียงได้ แต่สำหรับของ Tech Priest ระดับ Magos ขึ้นไป servo-skull ของพวกเขานั้นจะติดตั้งระบบตรรกะพิเศษเพิ่มเข้ามาด้วย ทำให้ servo-skull มีความสามารถในการตัดสินใจและทำตามคำสั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพแม่นยำมากขึ้น นอกจากนั้นยังมีที่พิเศษยิ่งกว่านั่นก็คือ servo-skull ที่ถูกใช้งานโดยเหล่า inquisitor มันมีความเหนือชั้นกว่าตรงที่มันจะถูกทำให้มีความคล้ายคลึงกับ Cyber Familiar ข้ารับใช้ที่มีความสัมพันธ์กับเจ้านายของมันในระดับจิตใจ นั่นเลยทำให้ servo-skull พวกนี้ถูกทำให้มีความคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตมากขึ้น และยังสามารถสื่อสารทางจิตกับเจ้านายของมันได้ นั่นเลยทำให้แค่ใช้ความคิดก็สั่งการมันได้ทันที แต่ก็ต้องอยู่ในระยะที่คลื่นสมองส่งไปถึง อีกทั้ง inquisitor ยังสามารถเชื่อมต่อการรับรู้ร่วมกับ servo-skull ตัวนั้นได้ เพื่อที่จะได้เห็นหรือได้ยินทุกๆอย่างที่ servo-skull ตัวนั้นพบเจอนั่นเอง ถึงแม้ servo-skull จะเป็นสิ่งที่มีใช้งานอยู่ทั่วไปใน imperium แต่ใช่ว่าเจ้าสิ่งนี้จะหามาใช้กันได้ง่ายๆ เพราะมันคือสิ่งที่แลกมาด้วยความตาย ทำให้ส่วนใหญ่จะมีเพียงหน่วยงานของ imperium เจ้าหน้าที่ระดับสูง Rogue Trader และพวกขุนนางที่จะมี servo-skull เป็นของตัวเอง ในขณะที่ space marine กับ mechanicus ต่างก็มี servo-skull ใช้งานกันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ก็ใช่ว่าสามัญชนธรรมดาจะหาพวกมันมาใช้งานไม่ได้ ว่ากันว่าในเมือง Hive City ตามดาว Hive World ต่างๆ โดยเฉพาะดาว necromunda ได้มีการซื้อขาย servo-skull แบบผิดกฎหมายอยู่ และพวกพ่อค้าก็ไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่ว่าไปเอามันมันได้ยังไง หรือกะโหลกนั่นมันเป็นของใคร ซึ่งแน่นอนว่าของแบบนี้ เหล่าผู้บริหารแก๊งรวมไปถึงชนชั้นสูง ต่างก็ต้องการมัน ไม่ว่าจะเพื่อนำไปใช้งานจริงๆ หรือประดับบารมีของตัวเองก็ตามเอาล่ะครับทีนี้ก็มาดูกันว่า servo-skull นั้นมีกี่รุ่นกี่ประเภท บอกเลยว่ามันมีโคตรเยอะ เยอะมาก แต่มันจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆ ซึ่งก็คือ servo-skull ที่ใช้งานกันทั่วไป กับ servo-skull ที่ใช้งานเฉพาะองค์กรหรือหน่วยงาน มาเริ่มกันที่ servo-skull ที่ใช้งานทั่วไปกันก่อน เอาแบบอันธรรมดาที่ไม่ใช่รุ่นต่อสู้ ซึ่งได้แก่ monotask skull ซึ่งเป็น servo-skull ที่พบเห็นได้มากที่สุด สำหรับรุ่นนี้พวกมันจะถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่เพียงด้านเดียว ซึ่งมีการพูดถึงรุ่นแยกย่อยของมันอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็น Auger Skull เป็นรุ่นที่สันนิษฐานว่ามีหน้าที่ในการขุดเจาะเพื่อสำรวจพื้นที่ใต้ดินและบริเวณโดยรอบ โดยมันนั้นจะติดตั้งระบบ Auspex สำหรับในการสแกนพื้นที่ และระบบ Vox Data ที่ใช้ในการรับส่งข้อมูลภาพและเสียง Courier Skull เป็นรุ่นที่ใช้สำหรับในการส่งสาร ซึ่งมันนั้นจะมีทั้งแบบส่งม้วนกระดาษ แผ่น Data Slate หรือแม้กระทั่งบันทึกภาพเพื่อใช้เป็นโฮโลแกรม Illuminator Skull มันเป็นรุ่นที่ใช้ทำหน้าที่ให้แสงสว่าง โดยจะมีทั้งแบบรุ่นไฟฉาย รุ่นโคมเรืองแสง รุ่นคบเพลิงที่มีไฟลุกโชน หรือแม้กระทั่งรุ่นที่แบกเตาถ่านไว้ก็มี Loudhailer Skull มันเป็นรุ่นที่ใช้สำหรับเป็นตัวกระจายเสียง Medicae Skull มันเป็นรุ่นที่ใช้ทำหน้าที่เป็นหน่วยพยาบาล ซึ่งจะติดตั้งชุดปฐมพยาบาลและเครื่องสแกนบุคคล เพื่อใช้ประเมินในการรักษาเบื้องต้น และสุดท้าย Utility Skull มันเป็นรุ่นที่ใช้งานได้สารพัดประโยชน์ในเชิงงานซ่อมบำรุง โดยมันจะติดตั้งเครื่องมือไว้มากมาย และยังสามารถควบคุมจากระยะไกลได้ เพื่อที่จะช่วยในการเข้าถึงพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก นอกจาก monotask skull แล้ว ยังมีการกล่าวถึง servo-skull ที่ใช้งานทั่วไปรุ่นอื่นๆอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็น data skull มันคือ servo-skull รุ่นที่มีจอติดตั้งอยู่ ซึ่งทำหน้าที่เป็นแท็บเล็ตลอยได้ที่สามารถใช้รับส่งและบันทึกข้อมูล Linguavox Skull มันเป็น servo-skull รุ่นที่ติดตั้งระบบแปลภาษาเอาไว้ ทำให้รุ่นนี้เป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับนักการทูต Sensor Skull มันเป็น servo-skull รุ่นที่ติดตั้งระบบ Auspex แบบ biosensor ที่สามารถช่วยในการสแกนหาสัญญาณชีพหรือสิ่งมีชีวิตได้ Tome Skull มันเป็น servo-skull ที่ถูกออกแบบมาให้บรรทุกหนังสือหรือคัมภีร์ต่างๆ Vox Skull มันเป็น servo-skull ที่ใช้สำหรับในการสื่อสารผ่านระบบ Vox ซึ่งถูกติดตั้งไว้บน servo-skull รุ่นนี้ และสุดท้าย Watch Skull มันเป็น servo-skull ที่มีระบบในการมองเห็นพื้นที่อับแสงหรือมืดสนิท หน้าที่ของมันก็คือใช้ในการสำรวจหรือค้นหาอะไรก็ตามที่อยู่ในพื้นที่ที่มีแต่ความมืด ทีนี้ก็มาดู servo-skull แบบทั่วไปที่สามารถใช้ต่อสู้กันได้บ้าง ซึ่งมันจะมีอยู่แค่รุ่นเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ Guardian Skull มันเป็น servo-skull ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นหุ่นโดรนต่อสู้ มันจะมีความแข็งแกร่งและทนทานมากกว่า servo-skull ทั่วไป และมักจะถูกใช้ในการคุ้มกันบุคคลสำคัญ หรือเฝ้าระวังฐานที่มั่น โดยจะถูกแบ่งออกเป็นสองรุ่นย่อยได้แก่ Combat Skull หรือ Dissector Skull ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นต่อสู้ประชิด โดยจะมีการติดตั้งแส้ไฟฟ้าหรือ Chain Knife ใบเลื่อยยนต์ขนาดเล็กจำนวนมาก ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Gun Skull ซึ่งเป็นรุ่นต่อสู้ระยะไกล โดยจะติดตั้งปืน Auto Carbine หรือ Las Carbine แต่ก็มีการพบเห็นว่าใน Hive World บางแห่ง เช่น necromunda ได้มีการดัดแปลงให้มันสามารถติดอาวุธที่มีต้นทุนถูกกว่าแทนได้อย่าง Auto Pistol เป็นต้น ทีนี้ก็มาดู servo-skull ที่ใช้งานเฉพาะองค์กรหรือหน่วยงานกันบ้าง มาเริ่มกันที่ Monitor Skull มันเป็น servo-skull ที่ถูกใช้งานโดยหน่วยรักษาความปลอดภัยของ วาเรนแกนทวน Enforcer บนดาว Hive World ที่มีชื่อว่าอเล็กโต สำหรับรุ่นนี้จะติดตั้งเซ็นเซอร์สีแดงสำหรับสแกนใบหน้าพลเมือง ปลายกระดูกสันหลังของมันที่ทำหน้าที่เป็นหางจะมีหนามโลหะแหลมใช้เป็นอาวุธสามารถโจมตีได้ และมีการส่งสัญญาณแจ้งเตือนให้กับ Enforcer เมื่อพบพลเรือนพกอาวุธเข้ามาในอาคาร Servo Hunter มันเป็น servo-skull ของตำรวจสากลแห่ง imperium นั่นก็คือ Adeptus Arbites โดยจะเป็นหน่วยขนาดเล็กที่ไม่มีสิทธิ์ใช้งานหมาเหล็กไซเบอร์มาสตีฟหรือเหยี่ยวเหล็กแกรปเปอร์ฮอค โดยมันนั้นจะมีขนาดเล็กและเรียบง่ายมาก เหมาะแก่การเข้าถึงพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก อีกทั้งยังมีระบบตรวจและไล่ตามเป้าหมายโดยใช้การจับความร้อน และสามารถส่งเสียงดังเพื่อเรียกเจ้าหน้าที่มาได้อีกด้วย ในขณะเดียวกันบนดาว Hive World หลายดวงใน sector คาลิกซิตได้มีเหล่าอาชญากรที่ใช้ servo-skull มาแก้ทางและป่วนการทำงานของ Arbites อยู่ โดยมันจะถูกเรียกว่า Harrier Skull หรือฉายาของมันก็คือ Grapple Mite หนูเกาะเกี่ยว ซึ่งสาเหตุที่มันได้ฉายานี้ก็เพราะหน้าที่ของมันคือการใช้ล่อ Grapple Hook ของ Arbites โดยมันจะถูกโปรแกรมให้มีรูปแบบการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและคล่องตัวมากเป็นพิเศษ ซึ่งมันจะไปตอบสนองต่อการตรวจจับของ Grapple Hook ทำให้แทนที่จะไล่ล่าผู้ต้องหา เจ้าเหยี่ยวเหล็กก็จะเล็งมาที่ servo-skull ตัวนี้แทน Guide Skull มันคือ servo-skull ของ Imperial Navy ที่ถูกใช้งานโดยหน่วย Breacher โดยว่ากันว่ากะโหลกที่ใช้สร้างมันนั้นคือกะโหลกของคนในหน่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งรุ่นนี้จะมีหน้าที่ในการสำรวจเส้นทาง โดยมันจะพกระเบิด อี เอ็ม พี ติดตัวไปด้วย ยามจวนตัวพบข้าศึกในรูปแบบยานเกราะหรือป้อมปืน รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆ มันจะปล่อยระเบิด อี เอ็ม พี ใส่เป้าหมาย แต่นั่นก็จะทำให้มันนั้นหมดสภาพไปด้วยสำหรับ servo-skull ของ Imperial Guard ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองรุ่น ได้แก่ Servo Commissar Skull ซึ่งเป็น servo-skull ประจำตัวของ Commissar มันจะถูกตั้งระบบให้จดจำบทสวดและคำตักเตือนของ Commissar เอาไว้ แล้วเปิดสิ่งเหล่านี้ให้แก่เหล่า Guardsman ได้ฟังอยู่ตลอด เพื่อกระตุ้นให้พวกเขาทำหน้าที่รับใช้ imperium ให้ดีมากยิ่งขึ้น และอีกรุ่นก็คือ Servo Designator มันเป็น servo-skull รุ่นพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางด้านยุทธศาสตร์ของปฏิบัติการตามคำสั่ง โดยมันจะถูกปล่อยออกจากยานวาลคิรีให้เข้าสู่พื้นที่การรบ เพื่อให้มันทำการประเมินและส่งข้อมูลของความเป็นไปได้ต่างๆ ที่เหมาะสมในการปฏิบัติการนั้นๆ สำหรับ servo-skull ของ space marine ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองรุ่นได้แก่ Skull Probe มันเป็น servo-skull ที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถลอบเร้นได้ด้วย อีกทั้งมันยังติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับการอำพรางตัวได้อีกต่างหาก นอกจากนั้นยังสามารถใช้มันในการก่อวินาศกรรม โดยการให้มันระเบิดตัวเอง เพื่อปล่อยสนามพลัง อี เอ็ม พี ออกมา ซึ่งจะทำให้ยานพาหนะรวมไปถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เกิดความเสียหาย จนไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว ส่วนอีกรุ่นก็คือ Shroud Skull มันคือ servo-skull แห่งยุค Indomitus Crusade ซึ่งถูกใช้โดยหน่วย Phobos Strike Team หน้าที่ของมันก็คือการปล่อยคลื่นรบกวนหรือตัดสัญญาณต่างๆ เพื่อปิดกั้นการสื่อสารของข้าศึกศัตรู และสุดท้าย servo-skull ของ mechanicus ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสี่รุ่นได้แก่ Aggression Enhancer Servo-skull มันคือ servo-skull ที่ติดตั้งเครื่องกำเนิดคลื่น Beta Wave เอาไว้ใช้ในการโจมตี ซึ่งคลื่น Beta Wave นั้นจะส่งผลต่อทั้งสิ่งมีชีวิตและระบบไซเบอร์เนติกให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าวขึ้นมาอย่างฉับพลัน จนนำไปสู่การคลุ้มคลั่งได้ Infoserve Skull มันคือ servo-skull ที่ถูกใช้เฝ้าระวังพื้นที่ของทาง mechanicus Scryer Skull มันคือ servo-skull ที่ถูกออกแบบมาให้กลายเป็นเครื่องช่วยประมวลผลร่วมกับสมองของ Tech Priest ที่ต้องรับข้อมูลทรัพยากรปริมาณมหาศาลในศึกสงคราม เพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในด้านยุทธศาสตร์ และสร้างแผนการรบที่สมบูรณ์แบบที่สุด โดยเฉพาะเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนของแผนการและศัตรู และสุดท้าย Corpus Mymir มันคือ servo-skull แห่งยุค Horus Heresy มันเป็น servo-skull ที่มีพลังจิต เพราะภายในกะโหลกของมันมีสมองของไซเกอร์ที่ยังทำงานอยู่ โดยใช้สารเคมีหล่อเลี้ยง และใช้ไฟฟ้าช็อตเพื่อกระตุ้นมันอยู่เสมอ มันคือผลงานของ Mechanicum แห่ง Forge World เจ้าอาคาส โดยการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาทำให้ Forge World แห่งนี้ได้ถูกประณามจากวิถีดั้งเดิมแห่งดาวอังคาร แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งนี้ก็ได้กลายเป็นอาวุธสงครามที่ใช้สู้รบกันระหว่าง Forge World ด้วยกันเองของ Mechanicum กับ Dark Mechanicum ว่ากันว่าสมองที่นำมาบรรจุใน servo-skull รุ่นนี้นั้นจะได้มาจากการบริจาคเชิงบังคับของประชาชนที่เป็น psyker บนดวงจันทร์ของเจ้าอาคาส ซึ่งต้องผ่านกระบวนการล้างสมองแบบฝังความคิดให้ยึดติดกับประโยคคำพูดคำพูดหนึ่งเพื่อใช้เป็นคำสั่ง แล้วทันทีที่เอ่ยประโยคที่ใช้เป็นคำสั่งขึ้นมา ตัว servo-skull ก็จะปล่อยศักยภาพด้านพลังจิตออกมาตามคำสั่งของเจ้านายของมัน แต่ถึงอย่างนั้น servo-skull รุ่นนี้ก็มีอัตราล้มเหลวในการสร้างที่สูงมาก หรือแม้กระทั่งเกิดเสียหายเองได้ในระหว่างใช้งาน แม้จะเป็นเช่นนั้น มันก็ยังถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในช่วงปลายของยุคฮอรัสเฮเลซี่ ในเขตอวกาศทางใต้ของ imperium ซึ่งนั่นสะท้อนถึงความโหดร้ายของสงคราม จนพวกเขาต้องงัดเอาวิทยาการนอกรีตนี้มาใช้ห้ำหั่นกัน ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของหัวที่แห่ตัวเองได้อย่าง servo-skull ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ผิดพลาดอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ผมอาจจะพูดไม่ครบและรวมไปถึงย่อให้มันกระชับด้วย ไม่งั้นมันจะยาวเกิน แล้วก็เช่นเดิมครับ ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีประจำช่องนี้อย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ Legendary War Game ตัวแทนผู้จัดจำหน่ายสินค้า Warhammer ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็น forty K เอ โอ เอส Horus Heresy และ Over สนใจสินค้าติดต่อตามช่องทางนี้เลย หรือใครสะดวกไปที่ร้านในเครือก็จะดีมากครับ ไปเสพบรรยากาศการเล่นจริงครับ เพ้นฟรีแล้วก็สอนเล่นฟรีๆอีกด้วย ไปลองกัน และสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากสนับสนุนด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำและทำให้ YouTube มันดันคลิปนี้ให้คนเห็นเยอะๆ หรือใครอยากสนับสนุนเป็นทุนทรัพย์ ช่องทางก็ตามนี้เลย สะดวกแบบไหนก็ตามนั้นครับเชิญเลย เลือกได้เลย และไม่ว่าจะสนับสนุนด้วยวิธีการไหน ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเคลียร์คลิปต่อก่อน